สวัสดีครับ กรมที่ดินยุคใหม่ ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจประชาชน วันนี้กรมที่ดินมีบริการข้อมูลระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศมานำเสนอครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน กรณีมีเหตุจำเป็น ต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินกัน ยกตัวอย่างเช่น ท่านมีข้อพิพาทเกี่ยวกับสิทธิการครอบครองที่ดิน โดยถูกร้องเรียนว่าบุกรุก หรือครอบครองที่ดินของรัฐ ซึ่งวิธีการหนึ่งที่จะพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดิน ใครครอบครองมาก่อน มาหลัง ต้องมีการพิสูจน์โดยการค้นหาร่องรอยการทำประโยชน์ในที่ดิน ข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศจะช่วยหาความจริงให้ท่านได้ครับ ซึ่งจะแสดงข้อมูลรายละเอียดลักษณะของพื้นที่ในอดีตจนถึงปัจจุบันว่ามีการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ไปเป็นอย่างไร ซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ากรมที่ดินนอกจากจะผลิตและวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศสำหรับใช้ในราชการแล้ว เรายังมีการให้บริการสำหรับประชาชนทั่วไปด้วย มาดูกันครับว่าข้อมูลที่ให้บริการมีอะไรบ้าง และหากต้องการขอรับบริการข้อมูลดังกล่าว จะต้องทำอย่างไร ข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศที่ให้บริการประชาชน จะมีให้บริการอยู่ 3 ช่วงชั้นปีนะครับ ช่วงปีที่ 1 ปีพศ 2515 จนถึง 2521 เป็นภาพถ่ายชนิดขาวดำให้บริการเป็นระวางขยายรูปถ่ายทางอากาศ มาตราส่วน 1 ต่อ 5,000 โดยประมาณในรูปแบบ Hard Copy โดยคิดค่าธรรมเนียมระวางละ 400 บาท ช่วงปีที่ 2 ปีพศ 2528 จนถึง 2538 เป็นภาพถ่ายชนิดขาวดำให้บริการเป็นระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ มาตราส่วน 1 ต่อ 4,000 และ 1 ต่อ 1,000 ในรูปแบบ Hard Copy ค่าธรรมเนียมระวางละ 200 บาท ช่วงปีที่ 3 ปีพศ 2554 จนถึง 2561 เป็นภาพถ่ายชนิดสี ให้บริการเป็นระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศเชิงเลข มาตราส่วน 1 ต่อ 4,000 ในรูปแบบ Hard Copy โดยมีค่าธรรมเนียมระวางละ 700 บาท และในรูปแบบดิจิทัลไฟล์ ลงบนแผ่นบันทึกข้อมูล ค่าธรรมเนียมระวางละ 450 บาท โดยการคิดค่าธรรมเนียมในการขอรับบริการ จะเป็นไปตามประกาศกรมที่ดินเรื่อง การเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการขอสำเนาระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ และระวางรูปถ่ายทางอากาศ ขั้นตอนในการขอรับบริการ ประกอบด้วย ขั้นตอนแรก การสืบค้นและยื่นคำขอสำเนาระวาง ทุกท่านสามารถเข้ามายื่นเอกสารคำร้องขอรับบริการได้ที่งานบริการข้อมูล ส่วนสร้างระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ กองเทคโนโลยีทำแผนที่กรมที่ดิน จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับเรื่อง และให้คำแนะนำในการขอรับบริการ โดยผู้ขอรับบริการควรเตรียมเอกสารและรายละเอียดของข้อมูล บริเวณพื้นที่ที่จะขอรับบริการข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศให้ชัดเจน เพื่อใช้ในการสืบค้นข้อมูลดังนี้ 1. หมายเลขระวางมาตราส่วน 1 ต่อ 4,000 หรือ 1 ต่อ 1,000 ถ้าเป็นโฉนดที่ดิน หมายเลขระวางจะอยู่บริเวณมุมบนด้านซ้าย ตัวอย่างเช่น ต้องการขอรับบริการระวางหมายเลข 484640078 จังหวัดเชียงใหม่ 2. บัตรประจำตัวประชาชน 3. ที่ตั้งของพื้นที่ คือที่ดินอยู่ที่ใดจังหวัดใดระบุให้ชัดเจน ขั้นตอนที่ 2 การจัดสร้างระวางแผนที่ เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศที่ท่านต้องการ กับฐานข้อมูลในระบบว่ามีภาพถ่ายทางอากาศช่วงปีพ.ศ.ใดบ้างที่ให้บริการ จากนั้นจะแจ้งข้อมูลให้ท่านทราบ เมื่อท่านตกลงรับบริการ เจ้าหน้าที่จะจัดทำระวางรูปถ่ายทางอากาศ หรือระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศตามความต้องการ ทั้งในรูปแบบของฟิล์มที่ผ่านกระบวนการกราดภาพ โดยเครื่องกราดภาพรายละเอียดสูง หรือข้อมูลในรูปแบบของดิจิทัล โดยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ และใช้เทคโนโลยีอันทันสมัย ซึ่งจะได้เป็นระวางแผนที่ที่มีความถูกต้อง ลงบนกระดาษอัดรูปขนาด 20 นิ้วคูณ 24 นิ้ว หรือรูปแบบดิจิทัลไฟล์ โดยจะใช้ระยะเวลาดำเนินการประมาณ 7 วันทำการ เสร็จแล้วจะแจ้งให้ผู้ขอรับบริการ เพื่อนัดวันมารับข้อมูลครับ ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบความถูกต้องในวันมารับข้อมูล เจ้าหน้าที่จะให้ผู้รับบริการ ตรวจสอบข้อมูลว่าระหว่างที่ได้รับ มีความครบถ้วน ถูกต้องตรงตามที่ต้องการหรือไม่ เมื่อถูกต้องแล้วก็สามารถชำระค่าธรรมเนียม และรับข้อมูลได้เลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ หากต้องการขอรับบริการข้อมูล สามารถติดต่อได้ที่งานบริการข้อมูล ส่วนสร้างระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ กองเทคโนโลยีทำแผนที่กรมที่ดิน โดยจะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องและให้คำแนะนำในการขอรับบริการ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-984-0675 หรือ Facebook ส่วนสร้างระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ หรือสแกน QR Code Line Official ได้เลยครับ ท่านสามารถติดตามสารานุกรมที่ดินเรื่องอื่น ๆ โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Land ได้ตาม QR Code นี้ครับ Smart Land แอปเดียวจบครบทุกเรื่องที่ดิน สวัสดีครับ